เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวเดินกินถิ่นนาเกลือนะครับ รีวิวตลาดให้ดู อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองนาเกลือนะครับ อันนี้เป็นชุมชนเก่าของพัทยานะครับ มีร้านลับอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปในตลาดกันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศเก่าๆนะครับ ของเมืองพัทยาเรานะครับ นี่ มากับชุดนี้ครับ หม่อมนะครับ หม่อมแม่ โอ้แถวนี้มีร้านลับด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศเก่าๆของนาเกลือแล้วก็พัทยาเรานะครับ เมื่อก่อนเป็นวิถีชีวิตก็อยู่กันแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นชาวประมงนะครับที่นี่นะครับ มีอาชีพหาปลาหาปูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตลาดครับข้างในว่ามีอะไรกินกันบ้างนะครับผม วันนี้ผมจะไปหาหอยเม่นในตำนานนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเจ๊น้องซีฟู้ดนะครับ ที่เป็นร้านอาหารที่เขามารีวิวกันในตำนานนั่นนะครับ สักวันนะครับ เดี๋ยวหนึ่ง เอ็น เค จะมาพาเพื่อนไปกินกันนะครับอันนี้แค่น้ำจิ้ม ปากทางนะครับ ส่วนมากที่นี่จะเป็นอาหารทะเลนะครับ สดๆเลยครับ สดกว่านี้ลงไปกินในน้ำนะครับ
อะไรดีคะ ผลไม้มัสมั่น
แวะดูเมนูก่อนได้นะจ๊ะ กุ้งแช่น้ำปลาจ้า
กลับมาที่รถของท่านด่วนค่ะ
อันนี้เป็นขนมในตำนานที่เราตามหากันนะครับถังหูลู่นะ ก็ได้ปะ
ไปฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ฝั่งนู้นนะ
นะ ขนมกงในตำนาน
มีกระดาษทิชชู่ไหมพี่
อืมว่า อืม อืมนี่มันฝรั่งคอนโด นี่น้ำอัดลมย้อนยุคครับผม น้ำจรวด
เออ
กูถ่ายไปตั้งนานกูลืมกดอีก
โอ้ช่วงนั้นยังไม่มี
เออ ทำไมเราไม่ได้คนทาง
นี่
แสดงว่าแม่
แซลมอนครับสด
กว่าน้องพลอยป่ะแม่เขาอายุเท่าไหร่ ลูกสาวพี่ น้องรับเลย
แม่เขายี่สิบ กว่า
ลูกสาวพี่ตีมานะยี่สิบกว่าก็น้องพลอยมาสามสิบแล้วก็ได้ปีก่อน แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
นี่อยู่
เปิดร้านอ่ะนะขนมอะไรลูก อะไรน้องแพรวแพรวอะไร
น้องเกเรพี่หรือเปล่าลูก
หมึกสด
ไหนหนูเอาหนมมาไหน
อืม
ฮะ
แม่งครับสดกว่านี้มึงไปกินในทะเลแล้ว
โอ้ไข่ลูก
ของเยอะ ไม่รู้จะกินอะไร
เดินไกล
ว่าจะมาหากินหอยเม่นซะหน่อยไม่เจอ
กี่ขวบแม่
กี่ขวบแล้วพี่
อีกสักไม้หนึ่งโยนน้ำลายหน่อย
เจ็ดแล้ว
อือหือ
ขวบเอง
ดูเหงื่อ
อยากไปกิน
สุดจริง ตลาด เดินกินที่นาเกลือนะ
พี่ดูนี่
มาให้ได้
หนูซนมากเลย
เรื่องราวนะครับบรรยากาศของที่นี่ก็เป็นตลาดพื้นบ้านนะครับแบบว่าขายอาหารบ้านๆนะครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาจะมาทำร้านทำอะไรกันนะครับมีอาหารเก่าๆนะครับพื้นเพเก่าๆอย่างเราไม่เคยเจอนะครับน้ำชาสีอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เป็นข้าวมันข้าวอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้มาแถวนี้นะครับลองแวะมาดูนะครับมาเช็คอินกันดูนะครับ เป็นตลาดที่สนุกอีกตลาดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปตลาดจีนชากแง้วต่อนะครับวันหลังจะรีวิวให้ดูแบบนี้นะครับแบบจัดๆกันแบบนี้ไปเลยนะครับวันนี้นะครับเจอกันกับ เอ็น เค ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ